ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับสละ สาลีอินตันสองเก้าห้าซึ่งเป็นแขนงนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับก็ มาตอบคำถามเดิมๆอีกแล้วนะครับก็มีคำถามที่แบบว่า ถามกันบ่อยนะครับส่วนใหญ่ก็คำถามนี้ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก ผู้ที่ปลูกพร้อมผมนะครับหรือว่าผู้ที่รับแขนงนำเข้ามา ใกล้เคียงกับผมหรือว่าพร้อมผมนะครับจะมาถามนะครับมาถามว่า ทำไม ต้น ของเขาถึงไม่เหมือนของผมนะครับ ก็ไม่ว่าลักษณะทางใบลักษณะหนามลักษณะคานดอกและก็ดอก ประมาณนี้นะครับจะมีคำถามกันเข้ามานะครับก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า สิ่งที่ไม่เหมือนกัน อาอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับก็คือการปลูกวิธีการนำมาปลูกนะครับ ปลูกยังไงให้โคนใหญ่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การบำรุงต่างๆนะครับไม่ว่าการใส่ปุ๋ยการให้น้ำนะครับอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมีผลหมดแล้วก็เรื่องแสงนะครับปลูก ในที่ร่มหรือว่ารับแสงเต็มอะไรพวกนี้นะครับมีผลกับเรียกว่า ทางใบของเขาเรื่องหนามของเขาหมดนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เทียบจาก มาสเตอร์ก็คือ เทียบจาก ฝั่งอินโดเขานะครับที่เขาบอกว่าเป็นสองเก้าห้าจะดีกว่านะครับส่วนของผมนะครับที่บอกว่า ไปที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้เทียบกับ ปนโดแล้วก็มาดูที่ปลูกด้วยเมล็ดแล้วก็แขนงนำเข้านะครับก็คือลักษณะต้นนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็คือที่ผมมีอยู่ ห้าหกร้อย ต้นในมือ ที่ทั้งเป็นแขนงทั้งเพาะเมล็ด ไม่เหมือนกันนะครับก็คือต้นนี้มีความ เรียกว่าแตกต่างนะครับไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมจึงมั่นใจนะครับไปเยอะนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งได้ทำการชิมผลนะครับ ได้ทำการชิมผลแล้วก็ได้ดูเมล็ดนะครับเขาเล็กจริงนะครับดังนั้นผมจึงให้อ่าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเผื่อผิดพลาดไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ได้ดูพวกคานดอกพวกนี้ครับจะเห็นเลยนะครับว่า ของทางฝั่งอินโดบางสวนนะครับเขายาวถึง สี่สิบ อ่า สี่สิบ เซนนะครับยาวมากนะครับการดอกพวกนี้ครับ ก็ของบางท่านก็อาจจะไม่โตเต็มที่เหมือนของผมก็ได้นะครับอย่างที่หลายสวนที่ผมเห็นแล้วก็ผมไปดูนะครับเขาต้นเขายังเล็กอยู่เลยนะครับบางสวนอาจจะการบำรุง การดูแลการปลูกต่างๆไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นที่อย่างที่บอกนะครับอยู่ในร่มเงาการรับแสงการรับน้ำอะไรพวกนี้นะครับต่างกันทำให้ หนามทางใบ ทรงของใบต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นได้นะครับบอกเลยว่าเรายังฟันธงไม่ได้ต้องรอให้เขาโตนิดนึงนะครับสองเก้าห้าถ้าเขาเล็กๆบางครั้งผมก็แยกไม่ออกนะครับ ระหว่างห้าสี่หนึ่งและสองเก้าห้านี่คือแยกไม่ออกผมเอาแขนงของสองเก้าห้านะครับไปลงปลูกนะครับข้างห้าสี่หนึ่งนะครับอ่าขอไปครับไปตั้งข้างห้าสี่หนึ่งนะครับก็คือ ไม่เห็นนะครับอ๋อขอขอไปครับก็คือเทียบกันแทบจะไม่ออกนะครับดังนั้นต้นเล็กๆผมยอมนะครับบอกเลยผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมเทียบพวกการดอกช่อดอกลักษณะผลของเขานะครับผลเขามีลักษณะยังไงผมจะเทียบจากพวกนี้แล้วก็หนามทางใบสีอะไรพวกนี้ผมผมจะเทียบกับฝั่งของมาสเตอร์มากกว่านะครับดังนั้นการที่จะมาเทียบกับของผมอ่าผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้เทียบกับ ต้นตำรับเขาดีกว่านะครับก็พยายาม ดูแล้วก็แยกแยะนะครับก็ของเราอาจจะไม่เหมือนของเขาก็เป็นได้อย่างที่บอกนะครับของเขาบางคนปลูกในที่ร่มบางเราปลูกในที่แจ้งนะครับหนามสีทางใบพวกนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็ ลองคิดนิดหนึ่งนะครับในส่วนนี้ครับก็ดูกันไปยาวๆนะครับสำหรับสาลีอินตันนะครับท่านที่กล้าเสี่ยงแรกๆก็จะลอยลำนะครับท่านที่ไม่กล้าก็ต้องดูกันไปก่อนนะครับราคาจะถูกลงเรื่อยๆนะครับรีบซื้อช้าอาจจะชัวร์แต่ว่า ถ้าจะทำในเชิงพาณิชย์บอกเลยว่ามันอาจจะช้าทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อด้อยของมันเองนะครับ ถ้ามั่นใจก็จัดเต็มไปนะครับถ้าไม่มั่นใจก็รอดูก่อนนะครับราคาจะลงกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ามั่นใจก็จัดเต็มจะได้ขยายไวๆนะครับเพื่อนเขา เพิ่งจัดเราขยายไปได้ครึ่งสวนแล้วแบบนี้นะครับเราเต็มสวนเราก็ได้ขายแขนงเรื่อยๆนะครับเป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละมุมมองนะครับ ดังนั้น ตังอยู่ในกระเป๋าท่านเงินอยู่ในกระเป๋าท่านคิดให้ดีนะครับแล้ว เราไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ผมจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ มโนขึ้นมาเองหรือสร้างสตอรี่ต่างๆนะครับถ้าผู้ที่ติดตามผมอยู่จะเห็นหมดนะครับว่าผมพยายามอัปเดตมีคำถามมีการขอดูอะไรต่างๆผมจะถ่ายให้ดูอยู่ตลอดไม่ได้หมกเม็ดนะครับเป็นไม่ใช่ว่ามาโชว์แต่แขนงนะครับจะถ่ายให้ดูทุก มุมนะครับที่ต้องการจะดูนะครับถ่ายกันแบบให้ชัดขอได้ขอรูปนิ่งขออะไรพวกนี้นะครับก็วันนี้มาพูดถึงและก็มาให้ดูนะครับมาให้ดู นี่ครับด้านบนหนามเขา ไม่ได้เรียกเรียวนะครับด้านล่างเขาจะเล็กเรียวนะครับแต่ด้านบนเขาจะ เป็นเบนประมาณนี้นะครับไม่ได้ยาวเป็นปกติของทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับด้านบนเขาจะใหญ่ๆด้านล่างเรียวๆนะครับ เนี่ยครับ แต่ลักษณะที่ผมเคยเกริ่นไปนึกว่าเป็นรูปนิ่งไปก็คือเขาจะใกล้เคียงกับปนโดซูเปอร์นั่นเองนะครับด้วยความที่แม่เขาเป็นปนโดซูเปอร์นะครับ เขาจึงอ่าเรียกว่า ใกล้เคียงกันนะครับปนโดหรือปนโดซูเปอร์ประมาณนี้นะครับก็ขออภัยถ้าผิดพลาดด้วยนะครับก็นะให้ดูต่างๆสีใบเขาก็ต่างนะครับต่างกันกับพวกอ่ามาดูกับพวกสละปนโดนะครับบอกเลยว่าเขาจะออกดำแบบ เข้มๆหน่อยอาจจะเรื่องการบำรุงด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับออกมาพูดนะครับก็อัปเดตเป็นช่วงๆไปนะครับเพราะว่ามันยังใหม่เราบ้านเรานะครับมันเพิ่งมาใหม่มันให้ผลผลิต ปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันนะครับ ที่ สวนอื่นๆนะครับที่ให้ผลผลิตกันนะครับบอกเลยว่ามันใหม่ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับการจัดปลูกนะครับควรปลูกไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับผมแนะนำว่าสองเมตรห้าสิบนะครับต้นก็ใหญ่นะ ดูแล้วกันนะครับโตมากนะครับเนี่ย ขึ้นไปสูงครับยอดโอ้โห หลังๆนี่คือน่าจะนิ่งแล้วนะครับเพราะว่าอะไรความนิ่งของความสูงของเขาก็คือ อยอดหลังๆจะไม่แสดงยอดก่อนแล้วแสดงว่า ต้นก็อยู่ที่ประมาณอันนี้เกือบเกือบสามเมตรกว่าๆนี่นะครับสามเมตร หกสิบสามเมตรเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่ายอดอื่นๆเขาออกมาก็ บานแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับก็เลยฟันธงว่าก็อยู่ ที่ประมาณนี้แล้วนะครับขอให้ดูกันเต็มๆนะครับเต็มอิ่มกันไปเลยนะครับวันนี้ ก็ยังไม่พอใจหรือว่า อยากดูส่วนไหนก็ ทักเข้ามานะครับก็พยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับให้เห็นความต่างนะครับเราไปพร้อมๆกันนะครับเนี่ยลักษณะต้นนะครับไม่มีแขนงนะครับบอกเลย รอบๆต้นไม่มีแขนงแล้วนะครับที่เห็นทาง อยู่แบบนี้ก็คือทางเขาทั้งนั้นเลยนะครับต้นเดียวนะครับไม่ใช่สองต้นนะครับต้นเดียวที่เห็นอยู่ไม่มีแขนง ไม่มีทางของแขนงมาหมดปังไม่มีแขนงแม้ต้นแล้วนะครับ เตรียมถมดินโคลนเตรียมบำรุง ผลแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้ดูกันโดยประมาณนะครับวันนี้ขอบคุณที่สอบถามกันเข้ามานะครับสวัสดีครับ